สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูออยนะคะ วิชาคณิตศาสตร์เสริมนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะมาอยู่ในรูปของแผนภูมิแท่งนะคะ เด็กๆคะครูออยอธิบายเรื่องของแผนภูมิรูปภาพไปแล้วนะคะ มีความสัมพันธ์ยังไงจำได้หรือเปล่า แผนภูมิรูปภาพก็จะเป็นการจำแนกหรือการสรุปเกี่ยวกับสิ่งของนั้นๆในลักษณะของรูปภาพใช่ไหมคะ ก็จะมีตารางแล้วก็มีรูปภาพสรุปออกมาเนาะ แล้วก็วันนี้ค่ะเราจะมาขึ้นเรื่องของแผนภูมิแท่งกัน แผนภูมิแท่งก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับแผนภูมิรูปภาพ ก็จะมีลักษณะเป็นตารางเหมือนกัน เป็น เป็น เป็นแท่ง ตรงนี้เลย เขาเรียกว่าแผนภูมิแท่งที่เป็นแท่งๆเนี่ยนะคะ ส่วนสำคัญของมันก็จะมีในเรื่องของ เอ่อ หนึ่งคือเรื่องค่ะ หนึ่งคือเรื่องค่ะ สองก็คือตัวแผนภูมิ สาม ความสำคัญของเขาก็คือเงื่อนไข เหมือนกันกับแผนภูมิรูปภาพ เพียงแต่เปลี่ยนในลักษณะของเงื่อนไขตรงนี้จาก หนึ่งรูปภาพเท่ากับ ห้า อย่างเงี้ยค่ะ แต่ในนี้จะให้กำหนดมาลักษณะอีกแบบหนึ่งไม่เหมือนกัน วันนี้เรามาลองศึกษากันดูนะคะ ก็แผนภูมิแท่งเนี่ยนะคะเด็กๆ เอ่อ เราก็จะอ่านค่าในลักษณะของเส้นตรงนี้ อย่างเรื่องนี้เป็นเรื่องของจำนวนเงินที่นักเรียน หก คนออมได้ในแต่ละสัปดาห์นะคะ โดย โดยแท่งฝั่งนี้จะเป็นจำนวนเงิน ส่วนแนวนอนนี้จะเป็นชื่อของนักเรียน คนแรกคือกัน คนที่สองคือปาล์ม คนที่สามคือหยก คนที่สี่คือบัว คนที่ห้าคือว่าน คนสุดท้ายคือแบงค์นั่นเอง โดยเขาให้เงื่อนไขบอกว่าถ้านักเรียนแต่ละคนออมเงินเท่าเดิมทุกสัปดาห์เลย แล้วกำหนดให้บอกว่า เอ่อ สี่สัปดาห์คือหนึ่งเดือนนั่นเอง ดังนั้นมาดูค่ะ เรามาช่วยกันตอบคำถามนะ คำถามที่หนึ่งค่ะ เอาขอโทษ ขอโทษ ขอโทษอีกทีหนึ่งนะคะ วิธีการอ่าน วิธีการอ่านข้อความอย่างเช่นคนแรกเนี่ย กันก็จะออมเงินได้ สามสิบ บาท โดยดูกราฟตรงนี้ที่กำหนด คนที่สองคือปาล์มออมได้ เจ็ดสิบ บาท คนที่สามก็คือ สี่สิบ บาท คนที่สี่ ห้าสิบ ว่านก็คือเท่าไหร่ ครึ่งหนึ่งระหว่าง ยี่สิบ กับ สามสิบ ก็คือ ยี่สิบห้า นั่นเอง ส่วนคนสุดท้ายแบงค์ค่ะ ครึ่งหนึ่งระหว่าง สี่สิบ กับ ห้าสิบ ก็คือ สี่สิบห้า นั่นเอง เราก็มาตอบคำถามค่ะ โดยการตอบคำถามด้านล่างเนี่ย เวลาผ่านไปหนึ่งเดือน หยกออมเงินได้กี่บาท อ่า หยกอยู่ไหนลูก หยกอยู่นี่ หยกอยู่นี่นะคะ สีม่วง สี่สิบ บาท หนึ่งเดือน มีสี่สัปดาห์ ก็เอาสี่สิบคูณสี่เข้าไป สี่ สี่ สิบหก ได้แล้วจบเลย ดังนั้นหนูก็ตอบเลยค่ะว่าหยกสามารถออมเงินหนึ่งสัปดาห์ได้หนึ่งร้อยหกสิบบาท แค่นี้เองค่ะ ยากไหม ส่วนอันที่เหลือคอยจะให้เด็กๆเนี่ยเติมคำตอบลงไปด้วยตัวเองนะคะ มีทั้งหมดห้าข้อเหลือสี่ข้อที่เด็กจะต้องเติมเองเนาะ ส่วนกิจกรรมต่อไป สามสิบห้า กิจกรรมที่ห้า ให้เด็กๆเนี่ยอ่านเงื่อนไขที่คอยกำหนดมาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ กำหนดมาห้าเงื่อนไข แล้วให้หนูเนี่ยดูซิว่าห้าเงื่อนไขนี้จะเป็นของใครในทั้งหมดหกคนตรงนี้ค่ะ นี่หกคนตรงนี้ นี่นี่ตรงนี้นะคะ ให้เติม อย่างเช่นคนแรก เราหนูลองดูเงื่อนไขซิ อันแรกค่ะ บอกว่า ขอโทษค่ะ หนูลองดูเงื่อนไขซิ บอกว่าอะไรเอ่ยอะไรมีนักเรียนเข้าชมรมต่างๆทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบคน โดยชมรมคอมพิวเตอร์มีจำนวนสมาชิกเท่ากับศิลปะ อ่า ก็ไปดูซิ ชมรมอะไรนะ คอมพิวเตอร์เท่ากับศิลปะค่ะ คอมพิวเตอร์เท่ากับศิลปะ น่าจะเป็นอันนี้แน่นอน ดังนั้นคอยให้อันแรกเป็นคอมพิวเตอร์ อ่า อันที่สองเป็นศิลปะละกัน นี่ไง แค่นี้หนูก็ตอบให้ครบห้าสีห้าคน แค่นั้นเอง โอเคไหมคะ งั้นคอยฝากไว้สองหน้า ให้เด็กๆลองฝึกทำนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ